สวัสดีครับ ในแวดวงลูกหนังโลกวันนี้มีข่าวคราวอะไรน่าสนใจบ้างครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับทางด้านเป๊ป กัวร์ดิโอล่าครับ The Athletic ครับ โอ้โห สื่อรายนี้ออกมาดีก็แสดงว่า confirm หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นที่เรียบร้อยครับ ตกลงต่อสัญญากับแมนเชสเตอร์ซิตี้หนึ่งปีนะครับ พร้อมกับออปชั่นที่จะขยายได้อีกหนึ่งปีก็เป็นหนึ่งบวกหนึ่งนะครับแม่ก็ทำให้สถานการณ์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่ดูดีขึ้นเยอะทีเดียวครับแม่แสดงว่าฝั่งของเป๊ปนี่มีความมั่นใจนะครับว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่จะรอดนะ ไม่โดนลงโทษนะครับ สัญญาของทางด้านเป๊ปนี่จะหมดลงหลังจากจบฤดูกาลนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็มีการพูดคุยเรื่องสัญญาฉบับใหม่กับเขามาสักพักหนึ่งแล้ว ก่อนที่ล่าสุดจะคอนเฟิร์มนะครับ เหลือแค่มีการประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้นเอง เป๊ปนี่เข้ามาคุมทีมเรือใบสีฟ้าในปี สองพันสิบหก ก่อนที่จะพาทีมนี่โหคว้าแชมป์นับไม่ถ้วนนะครับ รวมถึงนี่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสี่สมัยติดอีกต่างหากครับ แล้วก็คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยครับ การต่อสัญญาของทางด้านเป๊ปนี่ก็ส่งผลต่อนักเตะนะครับ อย่างไม่ต้องสงสัยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเคสของทางด้านเออร์ลิงฮาแลนด์ ซึ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่ก็พยายามเร่งที่จะมีการต่อสัญญาฉบับใหม่อยู่ด้วยครับ ส่วนทางด้านมูเซล่านะครับ นักเตะของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนี่ดูเหมือนว่าน่าจะได้อยู่กับบาเยิร์นมิวนิกต่อไป พร้อมกับรับค่าเหนื่อยที่เป็นสถิติเลยครับ นักเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีคนนี้นี่ก็เรียกว่าตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการพูดคุยสัญญาฉบับใหม่กับทางด้านบาเยิร์นมิวนิกนะครับ สัญญาฉบับปัจจุบันของเขาจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบหก แต่ว่าบาเยิร์นนี่ก็ต้องการที่อยากจะให้เขาอยู่กับทีมไปยาวๆครับ เพราะว่ากำลังรับความสนใจจากหลายๆสโมสรนะครับสำหรับนักเตะ attacking midfield คนนี้ครับ ผลงานทั้งกับระดับทีมชาติและก็ระดับสโมสรนี่ต้องบอกนะครับว่ายกนิ้วให้เลยครับ ตอนนั้นข่าวนะครับจากทางด้านสกายเยอรมันนี่บอกว่ามูเซล่าจะได้รับค่าเหนื่อยเนี่ยเป็นสถิติของสโมสรเลยนะครับ โดยสัญญาใหม่ดีแหมก็จะมีทั้งเรื่องของค่าโบนัสนะครับ ค่าคอมมิชชั่นของเอเจนต์อะไรเข้าไปด้วยนะครับ ราคาค่าตัวทั้งหมดนะครับ ค่าเหนื่อยทั้งหมดเนี่ยที่รวมอยู่ในสัญญาใหม่นี่คาดว่าขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโร โดยโมเซล่านี่จะได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ปีละ ยี่สิบห้า ล้านยูโรครับ ก็จะกลายมาเป็นนักเตะที่รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดของทางด้านบาเยิร์นมิวนิกร่วมกันกับทางด้านแฮร์รี่เคน แต่ว่าแฮร์รี่เคนนี่คือตอน ตอนก่อนหน้านี้สื่อเขามองว่าน่าจะรับอยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้าน แต่ว่าสื่อเจ้านี้นี่สกายเยอรมันเขาบอกว่าแฮร์รี่เคนน่าจะไม่ถึง ยี่สิบห้า ล้านดีนะครับ อาจจะต่ำกว่าหน่อยนึงครับ แต่เอาเป็นว่าโอเคอะแค่นี้ก็โอ้โหรวยไม่รู้เรื่องแล้ว แต่ที่แน่ๆนะครับมูเซล่านี่จะกลายมาเป็นนักเตะชาวเยอรมันที่รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดในโลกอย่างไม่ต้องสงสัยครับ ก็เซ็นสัญญาใหม่ไปก็จบนะครับ ในหลายสโมสรที่เคยมีข่าวว่าอยากจะได้มูเซล่าอย่างเงี้ยครับแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างเงี้ยครับเรอัลมาดริดอย่างเงี้ยครับโหยี่สิบห้า ล้านยูโรก็คงต้องให้อยู่กับทางด้านบาเยิร์นมิวนิกต่อไปแม้แต่บาเยิร์นช่วงหลังนี่รู้สึกว่าสู้ค่าเหนื่อยนักเตะเยอะมากๆนะครับอย่างอัลฟองโซเดวิสเนี่ยแม้ตอนแรกบอกว่าไม่สู้ไม่สู้ ปรากฏว่าบาเยิร์นมิวนิกก็เปลี่ยนนะครับ ตอนนี้ก็พร้อมครับที่จะประเคนค่าเหนื่อยสูงมากครับให้กับทางด้านอัลฟองโซเดวิสจะรั้งเดวิสเอาไว้อยู่กับทีมต่อไปให้ได้เช่นเดียวกัน ตามข่าวเรื่องของทางด้านราฟินญานะครับอ้าว ตอนแรกดีฝั่งของอาร์เซนอลได้มีการยื่นข้อเสนอราว เก้าสิบ ล้านยูโรให้กับบาร์เซโลนาพิจารณานะครับ แต่ว่าบาร์เซโลนาปฏิเสธไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าว่าล่าสุดนี่พวกเขาได้มีการเปิดตัวเลขที่ต้องการออกมาแล้วนะครับแหมดูเหมือนว่าอยากจะขายทางด้านราฟินญาทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ โดยนักเตะซูเปอร์สตาร์ชาวบราซิเลียนกัปตันทีมวัย ยี่สิบเจ็ด ปีคนนี้ดีผลงานยอดเยี่ยมมากๆนะครับ สิบเจ็ด เกมในทุกรายการกดไปแล้ว สิบสอง ประตู แล้วก็ทำได้อีก สิบ แอสซิสต์ โดยฟอร์มการเล่นของเขานี่ก็เลยไปเข้าตาทางด้านมิเกลอาร์เตต้าครับ อาร์เตต้านี่คือต้องการอยากจะได้นักเตะคนนี้มาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วนะครับ แต่ว่าตอนนั้นนี่เขาย้ายไปอยู่กับทางด้าน barcelona จากลีดไปอยู่กับทางด้าน barcelona ครับ อาร์เซนอลก็เลยวืดไปครับ อย่างไรก็ตามนะครับ อาร์เซนอลนี่ก็ต้องการจะได้นักเตะคนนี้อีกครั้งหนึ่งครับ รอบนี้มีการยื่นข้อเสนอ เก้าสิบ ล้านยูโรนะครับ นี่ก็มาจากสื่อทางด้านฟิชาเยสครับ barcelona say no ไปเป็นที่เรียบร้อย แต่อย่างไรก็ตามนะครับ barcelona ไม่ปิดโอกาสครับ บอกว่า พร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอถ้าหากอาร์เซนอลยื่นรอบใหม่นะครับ ด้วยราคาค่าตัวมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านยูโร เดือนหน้าจะมีอายุ ยี่สิบแปด ปีแล้วนะครับ เอ๊ะ แล้วทำไม barcelona จึงไม่อยากจะเก็บทางด้านราฟินญาเอาไว้อยู่กับทีม ทางข่าวมีการระบุนะครับว่าเป้าหมายหลักๆของทางด้าน barcelona คือต้องการอยากจะแทนที่ราฟินญาด้วยตัวของทางด้านนิโก้วิลเลียมนั่นเอง ฝั่งหนึ่งเป็นยามาลนะครับ แล้วก็ฝั่งหนึ่งเป็นทางด้านนิโก้วิลเลียมครับ แล้วก็มีดานี่อัลโมเนี่ยทำหน้าที่เป็น attacking midfield ตรงอยู่ตรงกลางด้วย โห อะไรมันจะขนาดนั้นครับ เรียกว่าเอา สร้างทีมชาติสเปนล่ะนะครับ ในทีม barcelona และอย่างหนึ่งนิโก้วิลเลียมก็อายุน้อยกว่าอยู่แล้วด้วยนะครับ ก็เลยมองว่าเออถ้าราคาค่าตัวได้มากกว่า หนึ่งร้อย ล้าน พวกเขาก็พร้อมนะครับที่จะ ขายทางด้านราฟินญานะครับ แล้วก็เอาเงินเนี่ยไปซื้อทางด้านนิโก้วิลเลียม อย่าลืมนะครับว่าค่าฉีกสัญญาของนิโก้วิลเลียมเนี่ยไม่ได้สูงขนาดนี้นะครับ ก็ยังมีเงินเหลือด้วยนะครับ ไปซื้อนิโก้วิลเลียมเสร็จนี่ฝั่งของ barcelona ยังมีเงินเหลือในกระเป๋าอีกต่างหากครับ อาร์เซนอลสู้ไหมนะครับ มากกว่า หนึ่งร้อย ล้านยูโรครับ ส่วนทางด้านวิกตอร์ยูเกเรสนะครับโอ้โหรู้สึกว่าจะฉุดไม่อยู่จริงๆนะครับสำหรับนักเตะชาวสวีเดนของสปอร์ติ้งคนนี้ครับฟอร์มยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่องล่าสุดทำคนเดียวสี่ประตูช่วยให้ทีมชาติสวีเดนนี่ถล่มเอาชนะอาเซอร์ไบจานไปได้ถึงหกประตูต่อศูนย์โอ้โหโหจริงๆครับแมตช์เนี่ยครับฟอร์มแบบนี้ใครๆก็อยากได้ครับ เรียกว่าทั้งใน ศึก ลีกของโปรตุเกสนะครับแล้วก็ทั้งในระดับทีมชาตินี่พิสูจน์แล้วนะครับว่าเฮ้ยมันของจริงนะนะครับถึงแม้ว่าโอเคลีกโปรตุเกสนี่บางคนอาจจะมองว่ามันยังไม่ใช่ลีกระดับโลกนะนะครับแต่ว่าทุกวันนี้เราก็เห็นนะครับว่านักเตะที่ลงเล่นในลีกโปรตุเกสหลายๆคนเนี่ยต้องบอกนะครับว่ามันเป็นก้าวแรกครับก่อนที่พวกเขาจะก้าวมาเป็นซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกเป็นลีกที่สามารถจะขัดเกลานักเตะชั้นยอดเนี่ย แล้วก็ป้อนสู่เวทีระดับโลกได้มามาอย่างมากมายแล้วนะครับแล้วก็วิกตอร์ยูเกเรสนี่ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับ ทีนี้ ทางฝั่งของฟาบริซิโอโรมาโนได้ออกมาโพสต์นะครับผลงานของทางด้านวิกตอร์ยูเกเรสครับ บอกว่าตอนนี้วิกตอร์ยูเกเรสนี่ก็เป็น top scorer นะครับในเนชั่นลีกนะครับแล้วก็ในศึกแชมเปี้ยนลีกก็เป็นดาวซัลโวร่วมอยู่และแน่นอนนะครับในลีกของโปรตุเกสเขาก็เป็น top goal scorer ด้วยแล้วก็ในเนชั่นลีกเนี่ยเขาก็เป็นนักเตะที่ทำแอสซิสต์ได้มากที่สุด ผลงานของเขานะครับจนถึงตอนนี้นี่ระดับทีมชาติกับสโมสรนี่มีส่วนร่วมกับประตูที่เกิดขึ้นเนี่ยถึง สามสิบเก้า ประตูเข้าไปแล้วครับทั้งเรื่องของการยิงแล้วก็การแอสซิสต์นะครับถึงแม้ว่าสวีเดนนี่เขาจะไม่ได้อยู่ในลีกสูงสุดของเนชั่นลีกนะครับแต่ว่าวิกตอร์ยูเกเรสนี่ก็กดไปแล้ว เก้า ลูกเอาอย่างเออร์ลิงฮาแลนด์เนี่ยครับของนอร์เวย์นี่ก็ไม่ได้อยู่ใน top ของเนชั่นลีกนะครับไม่ได้อยู่ในลีกสูงสุดของทางฝั่งเนชั่นลีกเนี่ยเออร์ลิงฮาแลนด์ตอนนี้ก็ยิงไปเจ็ดประตูนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือผลงานตรงนี้นี่คือคงไม่มีใครจะมาโต้แย้งอะไรแล้วล่ะสำหรับทางด้านวิกตอร์ยูเกเรสครับก็แค่ลุ้นกันอย่างเดียวนะครับว่า จบฤดูกาลนี้เนี่ยเขาจะไปเล่นให้กับทีมไหนครับไม่ต้องห่วงนะครับจากนี้ไปข่าวข่าวของทางด้านวิกตอร์ยูเกเรสเนี่ยจะมีมาเรียกว่าแทบจะทุกวันแน่นอนครับ ส่วน football โลกรอบคัดเลือกนะครับโซนอเมริกาใต้โห แชมป์เก่านะครับทีมชาติอาร์เจนตินานี่เหนื่อยจริงครับโหเกือบกว่าจะเอาชนะทางด้านทีมชาติเปรูไปได้นี่ เปรูนี่ทีมบ๊วยนะครับอาร์เจนตินานี่ก็ทีมนำจ่าฝูงอยู่ครับผลงานช่วงหลังนี่อาจจะกระท่อนกระแท่นไปบ้างนะครับเกมนี้นี่ครองบอลเยอะกว่านะครับแล้วก็มีโอกาสยิงประตูมากกว่าด้วยแต่ว่าเฉือนเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ จ่ายของทางด้านเลโอเนล messi ยิงโดยทางด้านเลาตาโลมาติเนสครับสองคู่หูขาประจำเนี่ยครับ เกมนี้นี่ฝั่งของทีมชาติอาร์เจนตินานี่โหยิงนับไม่ถ้วนนะครับแต่ว่ายิงตรงกรอบจริงๆนี่สามครั้งครับแล้วก็ครองบอลนี่ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่ะก็ถือว่านำเป็นจ่าฝูงต่อไปครับสำหรับทางด้านทีมชาติอาร์เจนตินาครับโอกาสที่จะผ่านเข้ารอบสุดท้ายสู่ football โลกนี่ไม่ได้ปัญหาอยู่แล้วล่ะนะสำหรับทางด้านทีมชาติอาร์เจนตินาครับแต่ว่าผลงานช่วงหลังๆนี่แฟนบอลอาจจะรู้สึกว่าอาจจะแบบโหดูไปก็กระสับกระส่ายไปครับว่าเอ๊ะทำไมฟอร์มไม่ฮอตเหมือนก่อนหน้านี้ครับ เกมนี้นี่ต้องบอกนะครับว่าแนวรุกก็จัดเต็มแล้วนะครับนี่น่าจะเป็นแนวรุกที่ดีที่สุดของทีมชาติอาร์เจนตินาในเวลานี้อยู่แล้วนะครับทั้ง messi นะครับทั้งลาตาโรมาร์ติเนสแล้วก็คูเรียนอัลวาเรสครับกองกลางนี่โอ้โหก็ระดับโลกอยู่แล้วนะครับแม็กอลิสเตอร์ครับเอนโซเฟอร์นันเดสแล้วก็ทางด้านเดอปอลด้วยครับผู้รักษาประตูก็แน่นอนนะครับก็คือทางด้านเอมาริโนมาร์ติเนสครับ เกมที่แล้วนี่แพ้ปารากวัยมานะครับสำหรับทางด้านทีมชาติอาร์เจนตินาครับเจอลูก bicycle kick เข้าไปเกมนี้กลับมาเก็บสามแต้มได้สำเร็จครับ และก็พบกับ Inside Sports สมัยในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ